ข้อความจากพระบิดาสูงสุด หรือ Supreme Father สวัสดีลูกๆของฉัน ฉันคือพระบิดาสูงสุด พระบิดาของบรรดาบิดา และฉันมาในวันนี้เพื่อนำความสำคัญของการสื่อสารของเราต่อมนุษยชาติมาบอกทุกคน พวกเราซึ่งเป็น Being หรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง กำลังพยายามทำให้พวกท่านเข้าใจถึงความสำคัญของความจริงที่เราได้ส่งสารถึงพวกท่านเป็นประจำ เราตระหนักถึงปฏิกิริยาของพวกท่านต่อข้อความเหล่านี้ พวกท่านหลายคนยังคงไม่เชื่อ แต่จากสิ่งที่พวกท่านอ่านสารหรือว่าข้อความจากพวกเรา มันคือความจริง มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่มนุษยชาตินั้นจะไม่ต่อต้านความจริง แต่ควรยอมรับมันในสิ่งที่มันเป็น การไม่ยอมรับความจริงของพวกท่านทำให้ความก้าวหน้าในการรู้แจ้งของพวกท่านนั้นช้าลง พวกท่านจำเป็นต้องเป็นอิสระจากความไม่เชื่อ นิสัยเก่าๆ ของความกลัวและการไม่สามารถเข้าใจบางแง่มุมว่าทำไมเราจึงได้นำเสนอสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่าน ตอนนี้ฉันจะเปิดเผยความจริงเพิ่มเติม เกี่ยวกับกระบวนการสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ Ascension เส้นทางแห่งการตรัสรู้หรือว่าการตื่นรู้ คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ มันไม่ได้มาจากภายนอก แต่ว่ามันมาจากจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งทำได้โดยการเปิดเผยตัวเองต่อความจริงและการทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวัน เหล่าอาจารย์ผู้บรรลุธรรมทุกคนบนโลกของคุณ พวกเขาค้นพบความลับนี้จากพระเยซู พระพุทธเจ้า พระกฤษณะ กวนอิม ไปจนถึงเหล่าจื้อ และท่านอื่นๆอีกมากมาย ทำไมนะหรือ ก็เพราะ เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตของคุณนั้นในโลกใบนี้ ล้วนสะท้อนโดยตรงถึงตัวตนของคุณภายใน และสิ่งที่คุณมีและความบันเทิงหรือว่าการสั่นสะเทือนภายในตัวคุณ มันก็เหมือนกับกระจกเงา หากว่าคุณนั้นมีสุขภาพที่ไม่ดี นั่นหมายความว่าคุณนั้นไม่มีสุขภาพภายในที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าหากว่าคุณนั้นประสบปัญหาทางด้านการเงิน ก็แสดงว่าภายในตัวของคุณนั้นไม่มีทรัพย์สมบัติภายใน หากว่าคุณนั้นมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาและไม่มีความสงบสุขในชีวิต นั่นเป็นผลโดยตรงจากการที่คุณนั้นไม่มีความสงบสุขและความสามัคคีภายในตัวคุณ มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่รันซอฟต์แวร์ที่เต็มไปด้วยปัญหา ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงจนกว่าคุณนั้นจะอัปเกรดแล้วก็หาซอฟต์แวร์ที่ดีกว่า นี่คือสิ่งที่การที่การทำสมาธิแบบเงียบๆทำ และมันเริ่มเชื่อมต่อคุณให้กลับเข้ากับจิตวิญญาณแล้วก็จิตสำนึกสากลของจักรวาล การเพิ่มพลังการสั่นสะเทือนสูงของคุณและการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของคุณจากภายในในทางบวก และการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากภายนอกเป็นการสะท้อนโดยตรงของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ และนอกจากนี้ เมื่อคุณนั้นยอมรับและก็เชื่อในกฎเชิงลบใดๆของโลกความเป็นจริงแบบสามมิตินี้ คุณก็จะประสบกับมันในชีวิตมนุษย์ของคุณ หากคุณเชื่อว่าคุณสามารถป่วยได้เช่น เป็นไข้หวัดหรือว่าโรคใดๆก็ตาม คุณก็จะป่วย หากคุณเชื่อว่าคุณนั้นแก่ได้ คุณก็จะแก่ หากคุณเชื่อว่าคุณนั้นมีเงินจำนวนจำกัด คุณก็จะประสบกับความขาดแคลน โดยการเชื่อและการยอมรับกฎเชิงลบเหล่านี้ บนดาวเคราะห์โลกแบบสามมิตินี้ คุณก็จะมอบพลังของคุณไปแล้วก็อนุญาตให้กฎเหล่านี้ทำงานและปรากฏในชีวิตของคุณ กฎเหล่านี้และกฎที่ถือว่าเป็นกฎของโรคต่างๆ นับพัน เช่น โรคชรา และข้อจำกัดของการอุปทาน มันไม่ใช่กฎสากลของจักรวาล แต่ว่ากฎเหล่านี้มีอยู่เฉพาะในโลกของคุณเท่านั้น เพราะพวกคนชั่วร้ายหรือว่ากลุ่มมืด พวกเขาได้สร้างกฎเหล่านี้ขึ้นมาโดยเจตนาและก็ตั้งใจ และมนุษย์ก็เชื่ออย่างงมงาย แล้วก็ยอมรับกฎเหล่านี้ โดยไม่มีความจริงทางด้านจิตวิญญาณอยู่เบื้องหลัง กฎเหล่านี้มีอยู่เพียงเพราะมนุษย์นั้นชื่นชอบมัน มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นมักชอบดูหนังแล้วก็รายการต่างๆ เพื่อความบันเทิงและผ่อนคลาย โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก หนังและรายการทุกเรื่องที่พวกเขานั้นดูมักมีปัญหา และมีเรื่องดราม่าเสมอ นี่เป็นการกระทำโดยเจตนาของเหล่ากลุ่มมืดหรือว่าผู้ที่คิดลบ เพื่อที่จะโปรแกรมอารยธรรมมนุษย์ให้เชื่อแล้วก็ยอมรับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีปัญหาในชีวิตอยู่เสมอ ซึ่งมันเป็นสิ่งตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง คุณไม่ควรมีปัญหาที่แตกต่างกันไปตลอดชีวิตมนุษย์ และให้ปัญหาเดียวกันนี้คงอยู่เป็นปีๆในมิติที่สูงกว่า Being หรือว่าสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซีและแสงสว่าง ส่วนใหญ่นั้น พวกเขาไม่มีปัญหาใดๆ แต่ถ้าเกิดว่าหาก Being หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ ที่มีปัญหา ก็จะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่มักเกิดจากความขัดแย้งกับอารยธรรมกาแล็กซีแห่งความมืด ซึ่งกลายเป็นคนมืดและคิดลบ หลังจากที่ปล่อยให้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนั้นครอบงำจิตใจของพวกเขา และพวกเขาก็หยุดทำภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ ในการรักษาความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและจิตสำนึกสากลจักรวาล ผ่านการทำสมาธิแบบเงียบๆ พวกเขาปล่อยให้อีโก้หรือว่าอัตตาเข้ามามีบทบาท หากคุณนั้นกลายเป็นคนที่มืดมนในมิติที่สูงขึ้น คุณจะไม่สูญเสียความก้าวหน้าครั้งก่อนๆของคุณ โดยจะไปที่มิติที่ต่ำกว่า แต่ว่าคุณนั้นจะยังคงอยู่ในมิติปัจจุบันของคุณ จนกว่าว่าคุณนั้นจะทำลายตัวเองและถูกกำจัดโดยกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก หรือว่าศัตรูของกองกำลังเชิงลบอื่นๆ เพราะว่ากองกำลังแห่งความมืดไม่สามารถอยู่ร่วมกับอารยธรรมในเชิงลบทั้งหมดได้ อารยธรรมแห่งกาแล็กซีที่เป็นมืดจะไม่สามารถขึ้นสู่ระดับมิติที่สูงขึ้นได้ เว้นแต่ว่าพวกเขานั้นจะกลับไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง สำหรับมนุษย์ที่หลับไหลและตื่นอยู่บนโลกกายา ได้ให้เครดิตกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มมืดเชิงลบบนดาวเคราะห์โลกจนมากเกินไป ซึ่งพวกเขานั้นเหลือเพียงจิตวิญญาณมืดในร่างมนุษย์ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเชิงลบของกาแล็กซีทั้งหมด เช่น เลปทิเรียน สัตว์เลื้อยคลาน ได้ถูกกองกำลังแสงของกาแล็กติกกำจัดออกจากโลกของคุณไป เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ฉลาดนัก และทุกอย่างที่พวกเขาทำมักจะมาจากมุมมองที่จำกัดแล้วก็คับแคบ และมันก็ไม่มีวันยั่งยืน หลายๆอย่างที่พวกเขานั้นทำมักจะล้มเหลว และส่งผลเสียต่อพวกเขาเอง กลุ่มมืดหรือว่าผู้ควบคุมความมืดนั้น พวกเขาต้องการที่จะกำจัดประชากรมนุษย์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ปล่อยให้ส่วนที่เหลือนั้นเป็นทาส จนถึงตอนนี้ แต่ว่าพวกเขาก็ล้มเหลวอย่างน่าอนาจใจ ตามข้อมูลของคุณนั้นมีมนุษย์มากกว่า แปดพัน ล้านคนบนโลก แต่จริงๆแล้วมีมนุษย์มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านคน แต่ว่ากลุ่มมืดหรือว่าสิ่งมีชีวิตในเชิงลบ พวกเขาโกหกมนุษย์เกี่ยวกับทุกสิ่ง กลุ่มมืดหรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด แทบจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ เพราะว่าพวกเขานั้นทนต่อกันและกันไม่ได้ พวกเขาจึงได้ต่อสู้กันตลอดเวลา เพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจและเงินตรา พวกเขาขู่กรรโชกกันและกันด้วยพฤติกรรมเชิงลบที่บันทึกไว้ ในขณะที่พวกเขาแสดงตนต่อสาธารณะว่าเป็นพลังที่เป็นหนึ่งเดียว แต่ว่าเบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหล มันคือโครงสร้างอำนาจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของอำนาจและความกลัว หากว่ามนุษยชาติตระหนักถึงความอ่อนแอของพวกเขาแล้วล่ะก็ มนุษย์คงกำจัดพวกเขาออกจากอำนาจไปนานแล้ว เพราะว่าประชากรมนุษย์นั้นมีกำลังมากกว่าพวกเขาเป็นพันล้านคน การประท้วงอย่างสันตินอกอาคารรัฐบาลของกลุ่มมืด หรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ไม่ได้ช่วยอะไร คุณคิดว่าใครเป็นคนสร้างกฎเกณฑ์ทั้งหมดสำหรับการประท้วงนะหรือ แน่นอนว่ามนุษย์นั้นจะต้องขับไล่พวกเขาออกจากอาคารแห่งอำนาจด้วยกำลังกาย โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง แต่การประท้วงภายนอกเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก หลายครั้งที่มนุษย์นั้นพยายามที่จะปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวดในการประท้วงอย่างสันติ แต่ว่าเหล่ากลุ่มมืดหรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด พวกเขาก็ยังคงมองหาข้ออ้างเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาที่มาประท้วงนั้น เป็นพวกที่ประท้วงอย่างรุนแรงและต่อต้านเสรีภาพ มนุษย์กำลังปฏิบัติตามกฎการประท้วงที่ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มมืดหรือว่าจิตวิญญาณในเชิงลบ และสิ่งนี้จะไม่ทำให้กลุ่มมืดหรือว่าผู้ควบคุมความมืดหลุดพ้นจากอำนาจ เมื่อคุณทำสมาธิแบบเงียบๆ คุณกำลังพยายามเชื่อมต่อและสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณอีกครั้ง ซึ่งก็คือส่วนของความเป็นพระเจ้าในตัวคุณ นอกจากนี้คุณยังเปิดเผยตัวเองต่อแสงสว่างที่เริ่มเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณและการเปลี่ยนแปลงจากร่างกายแบบสามมิติ เป็นร่างกายแสงมิติที่ห้า ยิ่งคุณนั้นฝึกสมาธิแบบเงียบๆมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ และจิตสำนึกสากลมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้จะเริ่มเปลี่ยนแปลงคุณจากภายในให้ดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากภายนอก เมื่อคุณนั้นสร้างสุขภาพ สร้างความมั่งคั่ง ความสงบ สร้างความสันติ ความสามัคคี สร้างอิสรภาพ และความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ภายในตัวคุณ ผ่านการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากลจักรวาล ชีวิตของคุณจากภายนอกจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกมา ไม่มีใครแม้แต่ผู้ที่เป็นมืดในเชิงลบ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะพรากสิ่งเหล่านี้ไปจากคุณได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นสูญเสียไปชั่วคราวในในโลกแห่งความเป็นจริงแบบสามมิตินี้ จะถูกคืนแล้วก็กลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ตราบใดที่คุณนั้นทำสมาธิภาวนาแบบเงียบๆทุกวัน โดยการรักษาการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากลจักรวาล และในส่วนของความเป็นพระเจ้าในตัวคุณ ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของคุณ คุณจะกลายเป็นปรมาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณของโชคชะตาและชีวิตของคุณ และคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกความเป็นจริงในเชิงลบ หรือว่ามืด หรือว่าจิตวิญญาณมืดอีกต่อไป ขณะนี้คุณกำลังมีเหตุการณ์ที่มีสีสันมากมายเกิดขึ้นในประเทศนอร์เวย์ เช่น ประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และไอซ์แลนด์ ซึ่งรู้จักกันในชื่อของเมฆสตราโตสเฟียร์ที่ขั้วโลก ซึ่งได้ปรากฏเป็นเมฆที่สีสันสดใส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าโลกนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงและแรงสั่นสะเทือนกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นในอนาคตในภูมิภาคเหล่านี้ ฉันหวังว่าคุณนั้นจะจริงจังกับข้อความของฉันและเข้าใจอย่างถูกต้องว่าทุกสิ่งที่พูดในวันนี้เป็นเพียงเพื่อความก้าวหน้าและอนาคตที่ดีกว่าสำหรับคุณ โดยการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในตัวคุณ และให้คุณนั้นหยุดฟังว่ารัฐบาลมืดของคุณนั้นมีอะไรจะพูดกับคุณ เพราะว่าวาระของพวกเขานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณ แต่ว่ามันตรงกันข้ามก็คือมันมีไว้เพื่อให้คุณนั้นอยู่ในความมืดตลอดไป และให้คุณนั้นลืมเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของความจริงที่มีมิติหลายมิติที่สูงกว่า ซึ่งก็คือความสงบ ความสามัคคี และความรัก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายามอย่างมาก ในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในและจิตสำนึกสากลจักรวาลของคุณทันที เวลาของฉันหมดลงแล้ว และฉันจะปล่อยให้พวกคุณทุกคนนั้นอยู่ในความสงบ ลูกๆของฉัน ปลดอบรับความรักและพรอันสูงสุดของฉัน ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก จำไว้ว่าพลังที่แท้จริงอยู่ภายในตัวคุณ ไม่ใช่จากภายนอก จากพระบิดาสูงสุด Supreme Father ผ่านเอเรนาเวลาเกส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก โดย Boos Day